ไฟนาคาหลานสาวพญานาคพี่น้องไป
ผู้ใดหลานผู้ใดหลานสาวพญานาค
น้องอยู่นี่ทันทิตา
เอาบ้านเดียวก็ข่อยตัวสนะ
เอาเจ้าคืออยู่ลงค่ายบ่
เอาข่อยกับหลานสาวพญานาคคือกัน
ปาดกับย้อนงาม
เออเมื่อวานเดี๋ยวเจ้าก็สงสัยสิเมนหลานไส้พญานาค
เอาคือจะว่าหอยล้านไส้พญานาค
เอาก็เบิ่งแต่หัวแล้วไปยังหัวพญานาคเริ่มขึ้นแล้ว
มันบางครั้งแค่นั้นเอง
แมนพูดอ่ะมีหอดอีซี
ไปกระท่วงเล่าเลยดิแย่งซีนหมอลำใครวะ
เออเหลี่ยมยุบยุบยุบกูว่ามันมหาภารตะ
เอาหักแข้งกันเด้อขอบคุณ FC ทุกท่านเอามาอย่างนี่
ไอ้มะเขียวให้ล่ำเสด็จเดี๋ยวนี้แม่
เอาสิฟังล่ำเลยบ่
เอาก็อยากฟังล่ำหมดเนาะ2 ปี 3 ปีแล้วไม่ได้มาเรียนแถวรัตนบุรีพี่น้องมัก คักคือหยังนี่
แม่นบอก
เออมาปูสาดแต่จะประทัดได้อ้อมสังกะสีได้เดี๋ยวนี้แม่
ฟาดปานันทีเอาตามคำขอครับพี่น้องบุญได้หาบาปได้อยู่ลิฉากแรกเลยลูกกลับมาก่อน
เอาเดี๋ยว
เอามาล่ำ
มันสิไปแต่งตัวท่านไปไหนอียูรี
เอาจังสี่สุดที่บ่ได้บ่
เอาเลี้ยงไม่ซะ
เรื่องได้
เอาเลี้ยงก้องเขาหน่อยขาแม่หันแม่
เอากล้องเขาหน่อยค่ะแม่เลยบอก
เออ
มักมองไหนเอ้า
เอาข่อยมาก่อนบักท่องกับแม่เนี่ยฟันดาบกันปิ้ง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 แม่เอามีดเสียบบักท่องบักท่องตายข้างกระเทศหน้า
อ๋อ บักท่องแอกหน่อยตีหัวเม
โอตี
ฉากแรกพี่น้องครับกับกองขาหน่อยขาแม่ครับบักท้องต้นเรืองบัดเมณที่บ้านตาทองเมืองยโสธรนำพาพี่น้องมาพอกับพระเอกวันนี้พี่น้องรับบทเป็นบักทองให้กับแก้มแต้มทรงเล็ก นี่คือพระเอกพี่น้องเบิ้งดีๆเด้อมาแล้วพี่น้องพ่องามทีนี้บักทองครับอัน เอา กระซับประสันทอง
นะ
กระซับ
มันสับครับโห ว่าจิเต้ยมันมวนให้พี่น้องรัตนะฟังจักบาทได้วะ
ก่อนไดล่ะล่ะ
ยศขาแก้วาสแม่บ่ได้
มานั่ง
นะไปเด้อไปเด้อ
เป็นหมอร้องหมอลำหรือแต่งเนี่ยแต่งตัวบ่สุภาพ
เอาบ่สุภาพแบบใด
ซีบเนี่ยหูดได้ไหม
มันหูดบ่ได้
เป็นหยังคือสิหูดบ่ได้
สุดผู้ชาย
จังไหนจังว่าสุดผู้ใส่
สุดครับ
มันคือแตกอายะล่ะ
มันแตกดวง
เอาบักทองบักทองบักทอง
บ่แม่นแตก ฮะ
บักทอง
บักทอง
กล่องข้าวน้อยข้าแม่
ก็กล้องขาน้อยขาแม่
ถูกต้องเอา
อุ้ยอุ้ยมามือนี่เหลี่ยมมาเหมือนเนาะ
เหลี่ยมเอาพุดเหลี่ยมตัว
ทั้งแขนทั้งคอคุณนะ
เหลี่ยม เหลี่ยมอย่าบ่ายแห้งไรถอปอบ
เป็นอย่างไร
มันสิลอก โดนๆได้มารัตนะ
ครับแมน
ลูกแฝดทันเดอร์กะ
เดี๋ยว เป็นอย่างกับแอดดี้ก่อน
เอ็ดดี้ทันเดอร์
เออ
โอ้เป็นน้อง
น้องคิงคิงนี่หว่า
น้องพอ
โอ้เอา
โอ้ก็ย้อนนาอยู่เนาะ
เอาเติ้งไอ้ โอ้ยคือจุดพุดอีกแค่ใครอยู่มือนี่บ่มีเต้นเลี้ยวเห็นหน้านั่นดนตรี
เออรออยู่
มีแต่พูดรอๆ
ได้นอนยิ้ม
สวัสดีพี่น้อง พ่อหรือแม่ทั้งหลาย ทั้งคุณตาคุณยายผู้นั่งฟังหมอลำเหลือง
พี่น้องมาฟังล่ำ
โอ้ยเสียงบดีอภัยด้วย เป็นโควิดเศร้าใหม่ๆ
เดี๋ยวคุณพระเอก
ฮะ
เขาแล้วไปใส่มาใส่ปูจักป้องกันเจ้าของสวมแมสสิครับหน้ากากอนามัย
โอ้ยใส่สูเทียแมทนั่นบ่เคยถอด
เอาแล้วมือนี่เจ้าไปหยังคือถอดมันต้องใส่แมสแหม
ว่าตี
เอา ย่างพอเขาเซเว่นใส่สูเทียได้แมท
จะเปลี่ยนอีหยังต้องไปใส่เฉพาะเขาเซเว่น
เอาลองบ่ใส่บางที่ขันได้สแตกหยังสละ เขาบ่ให้เขา
บ่
บ่ฉีดเนี่ยวัคซีนเห็นบ่
วัคซีนก็ฉีดเรียบร้อย
จะเข็ม
แน่คือจะเป็นโควิดอยู่สัก
เอาบ่ได้ฉีดป้องกันโควิด
ฉีดเฮ็ดหยัง
ฉีดป้องกันมันลงปอด
บ่
เข็มที่สี่ก็ฉีดแล้ว
ฮอดเข็มซี่แล้วนะ
ฉีดเรียบร้อยปกติข่อยว่าสิบ่ฉีดดอก
แน่คือไปฉีดสัก
เมียปล่อยเมียบังคับ
มองไหน
ภาคต่ำปอดมึงเอ้ยว่าสั่นเมียว่า ข่อยเป็นย่านต่ำปอดข่อยเลยไปฉีด
โอ้
ขันเมียบ่ว่าข่อยบ่ฉีดเลย
เข้าใจแล้ว
กักตัวพร้อมเรียบร้อย
กักอยู่ใส่
กักอยู่สวม
โดนไปไหน
10 นาที
ปกตินี่ต้อง5 มือหรือว่า7 มือไปจังสันกักตัวทอพี่เป้า
เอาดีได้ข่อยกักให้
เนี่ย
ปกติบ่ต้องกักติดโควิดออกมาหาผู้นั้นหาผู้นี้เจ้าเป็นข่อยเป็นแล้วเป็นบ่สุคนบ่เป็นอีกจักเทื่อเลย
บอก เอามาสีนี้แหละสร้าง
มันเริ่มสีจางแล้ว
โควิดมันสิหนีแล้ว นอกจากเสื้อไหมมันสิมา
เนี่ยว่าหาถ้ากูใจพอดี
เป็นโควิดเศร้าใหม่ๆพ่อแม่เอ๋ย ป้าป้ามาม่าเอ๋ย เสียงบ่ใส่คือจังแก้ว แนวคอยลูกบ่ล้อ
อ่อนน้อม
ลีลา
สิบนิ้วกราบคารวะมิติแกนแฟนที่รักษา ก็ไม่อยากเห็นน้ำอยู่แล้วว่าบักทอง
เข้าเรื่อง
แม่ก็คือแม่ทองมา อยู่บ้านตาทองตำบลตาทองจังหวัดยโสธร
เดี๋ยว
ทุกเมื่อทุก
มึงสีเฝ้าไปหยังกระดอกกระเดียใช่ไหม
ฝ้าวอีหยัง
จังหวัดยะโสธรไม่ใช่ยะโสธร
อ๋อมันจังลงทองคือกัน
บ่
ยะสอดที่ละอีดอกทอง
ยาหยง
ทุกมือทุกเว้นบักทองมาไถไห้ไถนามาแตะเศร้าตะเสียวมื้อนี้บักทองมาแตะเศร้าแต่ว่าบ่เห็นแม่มาส่งเข่าส่งน้ำเดี๋ยวนี้ตะเว้นหักเลียนหักอย่างแล้วมันจะไปสั่งเรียกสั่งงานอยู่ใสมื้อนี้บักทองสิพาแม่อยู่นี่เบิ่งก่อนนะ
โอ้ถ่ายกินเขานะแม่ นำพาพี่น้องมาพ่อกับผู้เป็นแม่บ้านะพี่น้องไปท้องมามาหอดหน้าเรียบร้อยย่าไปวัดไปว่าเอาเบิ้งอีแม่มาหอดหน้าแล้ว
ฟังเสียงลูกไผ่ตานน้ำหลานถามหายาไปใส่มาคำมืดแล้วฟังเสียงเบาบ่มวนหัวกูสั่งมาอยากโคตรแม่งมึงจบหาโคตรพอมึง
อีหาล้นลวกมึง
สวัสดีคุณแม่เจ้าภาพ เป็นอย่างก็เกิบตีนาสันคะ
บ่ตีจังไดมึงรับเลี้ยงหยังเดี๋ยวนี้
ยากินปิง
ยากินปีงแม่มึงจังไดพ่อใหญ่ติดประกาศว่ามึงไปเลี้ยงก้องเขาน้อยขาแม่
นี่
มึงรับบทเป็นแม่มาส่งเขาหมักท้องเดี๋ยวนี้หมักท้องขาสะแตกเขานะมึงอยู่เดี๋ยวนี้
อ้าวแต่ฉันมาส่งข่าวว่าเขามันจะว่าขาฉันซะติ ฉันหูอยู่ได้เลี้ยงนี่ลูกต้องขาแม่ตายได้นี่
ในเลียงในเลียง
ฉันละคืดด้านละละไม่ต้องขาไม่ต้องแกงมาได้เนี่ย
เอาได้เรื่องไปก่อนได้เรื่องไปก่อน
ในเลียงแม่ต้องขาแม่
เอาไหมติ
ขาค่อยๆ
ก็ขอหน่อยพาแม่เด้อเอามาหอดหน้าแล้วเอาแม่ท้องมาเบาเบิ้งบัดนี้
ขอกระซิบหน่อยหน่อยเว้าค่อยๆมาถึงหู
กอด
ผู้มาดูมาฟังดอกนางเป็นวงล้อม ผู้มาซ้อมมาสิงลิงตาดอกไม้ ไม้ ผู้เสริมทรงก็มีลาย ผู้ทำลายก็เบาพื้นโสโมดอกว่ากัน
เข้าเรื่องแล้ว
ง้ามาเข่าบอนบันนิทานไม่ให้มันขำ
เข้าเรื่องแล้ว
ฉันคือยายทองดำผู้มันทำหน้าหัว ทำจนกว่า โอ้ยอีผีลงเลียดลงยางมึงเอ้ย
เนี่ยมาปล่อย
แล้วมึงเป็นหมอลำหรือเป็นเจ้าภาพก็ได้นี่แม่
เอาก็เป็นเจ้าภาพมาแล้วกูมาจ้างมึงซะเดี๋ยวนี้
จ้างก็จะเป็นหนังกูล่ำกำลังล่ำไปเป็นเขี้ยของน้องของน้องอยู่จ้างเอ้ยก็เกิดมาตีหนากูดังเป๊ะบัดนึง
เชี่ยของน้องของน้องอยู่หันละมึงล่ำผิด
มันผิดมองแล้วมาสิศึกษาก็กูกันแท้
โอ้ยกูศึกษาในพระธรรมในไตรปิฎกมาไปแห้งแล้ว
เอาของไป
มึงนี่ซื้อย่ายทองมาบ่แม่นซื้อย่ายทองดำ
ฮะ
ทองมาไม่เชื่อถาม ลูกมึงดู
ฉันชื่อทองมานี่ ละ
แม่
แม่มึงซื้อหยัง
ซื้อทองมา
นาน
บ่เป็นทองดำมึงล่ำผิดแล้วอีปอบมึงก็อยากอายเกซี่ซกเล็กนี่เป็นหยัง
มันตูดใส่กันเลยเนาะ
มันไปใส่มันไปเหี่ยว
สิไปอายแม่มันหยังภาษาตลกพระเนจร
ว่า ซื้อว่าท่องมาบ่เป็นท่องดำ
เออ
โอ้อีปอบนี่สแตกเงียวพระบิดาเข้าไปเราสมองเลยเลียบน้ำ
แม่นบอก
เอามันกินเงี้ยวจี
มันก็จะไปทบกันตัวขนาดสแตกเงียวยังสมองเลยเลียบซ้ำนี่ซัวกินหากมันสิไปน้ำมูได้บ่น่ะ
เนี่ยสิเลียนอ้อมบ้านพุ่น
แล้วมึงไปเหี่ยวใส่แก้วตั้งไว้ตู้เย็นแม่มึงหยัง กูก็ว่ามันน้ำซ่าห่อนๆกูก็กินทอนตัว ท้องมานี่
มา
ท่องมา
ฉันคือยายทองมาผู้มันทำหน้าหัว ทำสวนขั้วสวนมอน ไม่มอนเต็มตาราง
ดูมันแท้ๆแม่เพิ่นนี่
บ่ได้อยู่ว่างๆบ่ได้อยู่ว่างๆข่อยเที่ยวสั่งว่าแต่งเตีย
กดกี่ทางปั๊บบัดนี้
มึงเป็นหยังคือโพดคือโพดแท้
ไม่เอา
บอกว่าจื้อว่าจำ ว่าแต่ฟ้าห้องฝนตกมึงจอบจะไปไถแต่ไห้แต่หน้า มึงจะไปไถหาที่แตกแม่มันก็ลกอะไรแท้
เดี๋ยว
กูกำลังด่าลูกอย่าเสือก ที่หน้าที่หลังกันลุกขึ้นก้อนที่ไปไถให้ไถหน้ากรุณาหนึ่งเข่าใส่กองไปพอ ไปหอดหน้าหิวเข่ากันนั่งกินเข่าจกกินเข่าจ้าปาก ไถหน้าเมีย กับขึ้นกันแท้ไม่กินเข่า ย่าสะลอดแต่แม่ แม่ไปวัดสุติเกียหมูสุติเจ็บม่อนได้ มันที่สวยคันกูไปสวยกับที่ขากูซะ จัดด้านมานี่
เดี๋ยวแม่ใหญ่
แม่นหยังเอี้ย
ข่อยฟังอยู่เดี๋ยวนี้เรียงเล่ามันสิหัวข่อยเสียบเด้
แม่หยังหัวค่อยเสียบ
บ้านป้าย
คือจังสี่ได้แม่ คอยนี่เป็นลูกเจ้า
ค่อยเว้าค่อยจา
ลูกคาแม่นี่มันบ่ดี
มันแมนลูกหลาสิไปขาแม่จังเลยมันเบิดสมัยขาแม่ขานั่นกันแล้วดิ
แม่ เกิดคอยคาเจ้าปุ๊บเจ้าตายปั๊บไทยบ้านไทยเมืองเขาสิว่าคอยนี่เป็นลูกซัวเป็นลูกบวงไง
หยังลูกวงไง
ลูกทรพี
การขาบิดามารดา
เออ
จกถงแสงเงินบาลานี่จังไหน
ครูแพร
โอ้ย พวกผู้อื่น
โอ้
โอ้ย พวกปัดพวกของว่าตาสิแตก เดี๋ยวแม่สิว่าให้ฟัง
มาทุกคนเลย
เออก็ว่าจังซั่น
บ้านหมอลำเฮา
ไปหูอยู่ว่าสิมาใจว่าสุขคนแต่ที่แรก
บ้านเราอยู่พี่แต่ว่าเราไปงานทางฉะเชิงเทรานะครับเป็นครู
เพียงแต่เขาปาน้ำแล้วเราเวลา แล้ว
โอ้ยปันหูทักเพิ่นขัดน้องถามข่าวเลยเนาะ
ขนาดเรายุกไก่ถ้าได้นี่
ขอบคุณค่ะครูเพนคนมักหมอลำพูดมาตา
มา
สาแก้วตาป่ากินพุ่น
โอ้
บ่บอก
เพิ่นอยู่
เออเพิ่นไปเป็นคู่ตัว
เออ
ไปเป็นคู่อยู่ชัยภูมิคนนี้นี่
ชัยภูมิพอ
โอ้สาเซิงเศร้า ยักษ์กับคู่ว่าเป็นอยู่
คนเลยสิเอาขึ้นดอก
ก็จักสี่ตัวละ
ที่นาที่หลังขันมึงบ่รู้หรอมึงอย่าเว้า
เอาคนนี้ก็ว่าหูจักเพิ่นหูจักอันโคโศกดิบเนาะก็ว่ามันอยู่ชัยภูมิคือกัน
คอยบ่ขาเจ้าดอกแม่เ
การขาแม่นี่ขาแม่ผู้หนึ่งซ้ำขาแมวเก้าโตวเพราะฉะนั้นแม่กับแมวนี่จะไปขาเลย
อืม สันดาน ที่นาที่หลังมึงจำไว้ ลูกมาไถให้ไถนาตะเศร้าตะเสียวมึงก็มาต้องของส่งน้ำมึงไปสร้างเบี้ยสร้างงานอย่างที่ไถอีเถา
ฟังแม่เว้าก่อนลูก
มึงไม่ต้องมาแก้ตัว
ลูกถีบแม่ก็บอกให้แม่ตั้งหลักก่อนนะลูก
ว่ามา
แม่กำลังเว้าเรื่องสะเซิงเศร้าอยู่
มึงไม่ต้องมา
คือจังสี่ตัวลูก
ลูกมึงมาไถให้ไถนามึงต้องมาหาทรงเข่าที่
มือนี้เป็นมือเข่าพรรษาลูกหลา แม่จะต้องไปวัดไปว่าใส่บาตรจังหันสะก่อนลูก
มึงไปวัดไปว่า มึงไปหาไผ
เอาแม่ไปใส่บาตรหลวงพ่ออยู่วัดลูกหลา
หลวงพ่อกับลูกมึงที่เรียกเอาไผอีปอบ
เอาแม่ย่อมเรียกเอาหลวงพ่อตัวลูก
เอา เฮ้ยมันก็ถือตีบ่มีสิทธิ์เลย
หรือมึงเอา
มันเอาข้อลงเนี่ย
แอกน้อยกูที่ไสแอกน้อย
แอกแอกแอก
แอกอยู่ไส
เดี๋ยวลูกหลา แม่เสียงแล้วแอกบ่มีดอกลูก
ไปเสียงเห็ดหยัง
มึงจะฝันว่าประวัติศาสตร์มันจะซ้ำร้อยเถอะ แม่หัวมึงเสียวแอกหน่อยขาแม่แม่และเสียงแอกเบิดแล้ว
มึงต้องมาส่งเขากูตัวเศร้ามึงหัวกูหิวซ้ำไหน อีเถา
ลูกหลา ฟังแม่เบาก่อนลูก
มึงมีหยังบอกมาแก้โตมา
ทุกอย่างมันย่อมมีคำตอบลูก
เฮ็ดหยัง
โอ้ลำโศกลำโศกไปไหนคนลืมข้าว
โอ้ น้ำโศกน้ำโศกให้คู่ปีฟัง
ว่าไว้
เอาคุณพี่สวัสดีครับมาถึงแล้วเหรอครับบ้านโดด
ยานาคเอ้ย
ครับ
มึงสิมายานั่งเอ้ยแม่มึงจังได กันยังมาเลี้ยงป้อมเขาน้อยบ่แม่ยากินปีอีคุย
ส่วนสีล่ำโศกให้ผู้ปีฟังเจ้าก็ไปเอาขึ้นมิดแท้
แม่
ท้องเบิ่งแม่ตัวเวลา
มาถ้าบันดูดกูจะคู่ปี
แม่ แม่
เอ้ย
มาม่า
นั่น
มาม่าไม่อยากก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ภาษาอย่างไรชิง
ภาษาเจ๊ก
โอ้ภาษาจีน
มาม่า ไรอ่ะ แม่คอยตายแล้ว
เอาพ่อตายจังไหนโตตีนยันแม่โตขั้นแท่หน้าแม่โตข้อหักแข็งแรงตายย้อนตีนตัว
ปกติแม่คอยต้องตายย้อนแอกน้อยคอยอันนี้เจ้าเตะปากแม่คอย
นั่น
เจ้าต้องเอาแม่คอยขึ้นให้ได้เพราะสั้นคอยเดือดร้อนแท้เจ้ามือนี่
แบบไหน
คอยต้องไปฟ้องหมอปลามาตรวจสอบเจ้า
เจ้าต้องรับผิดชอบ
จะมันยาก
ไปหายามาปัว
เอาแม่คอยขึ้นให้ได้
ไปโรงพยาบาลก็ได้เอาไป โรงพยาบาลก็ได้
บ่มีดอก
มีเอาก๋วยเตี๋ยวนะ
รถ
บอกโรงพยาบาล
เออเราขึ้นแผ่เราหายใจตาเราหายใจตายอยู่นั่นน่ะ
เอาก๋วยเตี๋ยว ขึ้นแท้แน่นอนเลย
เอาขึ้นเอาขึ้น
ขึ้น
คือได้ยาหมอใหญ่แต่ยาอย่างที่สิดี
ขึ้นหนีบเอาดีเดียว
แม่ค่อยขึ้นแล้วแม่ค่อยขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว
ฟ้ายาคือดีแท้
ไหลหดตั้งไตวุ่น
เนี่ยจ้ะ
อ๋อล่ำมวนไหลจนเหี่ยวแตกเนาะ
โอ้เฝ้าขึ้นเฝ้าไปเอาไว้เนาะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้อันนี้ของเจ้า
ของเจ้า มีแต่ของเจ้าแต่ของข่อยว่ามีติ
โอ้
บ้านโดดจังสิไว้ไปไม่ดอกเด้อเปิดฤดูกาลเราคู่ปี
จ้า
คือคุณหนาอยู่นี่ล่ะ
พ่อฝนสองมือ
เอาคุณจังไหนเดี๋ยวนี้
ก่อนอื่นให้กูว่าก่อนเถอะ
ว่าอย่าง
มึงเอาน้ำมาหดกูหาแม่มึงยัง
เอา
เอาก็อยากให้มึงขึ้นแล้วก็รับให้พี่ให้น้องฟังจนจบเรียนจบแล้ว
มึงบ้านประวัติศาสตร์ต้องของขาแม่เตี้ย
อย่างอ่ะ
ลูกขาแม่ตายแล้วจะต้องจูดจี้เผาเพื่อที่เก็บกระดูกไปสร้างธาตุไว้จัดการของเขาหน่อยขาแม่
เอาตายไหมกันให้เจ้าตายไหม
จะกระพ้าพองมาตายไหมมึงว่าการตายเป็นการพักผ่อนชั่วคราวเตี้ย มันก็เลยสิว่าจบเรียนจบเล่าจากเสียง
ไม่อย่างอ่ะ
เขาเล่นหมอลำอยู่ในเสือกว่าเขาเรื่อง มึงมาเสือกหาแม่หาพ่อมึงยังอย่าเสียแตกยัง คันว่ามีมึงกูก็พอเปียกจังสิเปียกซื่อๆเพราะว่าน้ำแข็งหดกูอีกตั้งหาก
เดี๋ยว
เปียกแต่กายกูเพราะว่าหีกูกับเปียกมอดยอด
เจ้าด้าไผ่เด้อ
กูได้กู
มันไม่ได้ยินดอก
มันเป็นสิบ่ได้ยินมันมีหูสองข้างคือมึงตัว อีปอบข้างคู่ใบกับมันย่ามกูจ้านนี่ละ
ผู้ใดก่อน
กูกับวันวิญญาณกูออกจากร่างเว้ย
นาซะมาคือกันเถอะ
มาบ่โอ้ช่วงนี้เลยนะมึงเนาะ
โอ้เนาะ
หัวต่อไปก็เจ็บแรกว่าตายแล้ว เป็นไห้เป็นเฮือนไหม
อดเอาไปสละ
จังไหนเป็นเอาขาอันกลัวแล้ว ขากู ขากู ขากู
ขาเป็นหยัง
อ้าวกลัวขากู มึงเสขาเป็นผู้ใหญ่บ้านผมจะบอกปอบ
แด่มึงนั่งอยู่ใส่อยู่สิน้ำไปตีมึง กำลังใจก็เสียงปรบมือสักครั้งให้กับทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ครับ เป็นการเล่นการแสดงคำเบาคำจาลดหลอดออกไปเป็นคำเบาบ่เหมาะบ่ควรก็ต้องขอกราบประทานอภัยนะครับเพื่อความบันเทิงเนาะพี่น้องครับให้มีความสุขกับการเบิ่งประถมบันเทิงศิลป์ในมือนี้ขอบคุณครูปี้ด้วยนะครับมันบ่ได้ไปเนาะคู่เนาะเอาเป็นว่าเอาฤดูกาลหน้าก็ได้เนาะมืออื่นผมก็ไปทั้งสีบุญเรื่อง
สีบนเรืองครับหนองบัวลำพู
น้องบัวกสิย่าวล่วงกรุงเทพ